วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเทคนิคการทำโฆษณาบน YouTube ที่แบรนด์สินค้าดังๆ อย่างเช่น Samsung Canon Dtac เขาใช้กันนะครับ แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ คุณสามารถใช้เทคนิคเดียวกันนี้ในการโปรโมทธุรกิจของคุณ ในงบโฆษณาที่คุณสามารถเลือกได้ครับ เดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.com ผมเป็นนักวางแผนการตลาดออนไลน์ให้กับธุรกิจและองค์กรต่างๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเทคนิคการทำโฆษณาบน YouTube ที่แบรนด์สินค้าดังๆ นิยมใช้กันนะครับ เจ้าเทคนิคตัวนี้มีชื่อเต็มๆว่า TrueView In-Stream Video Ads แต่ผมขอเรียกสั้นๆว่าโฆษณาแบบ In-Stream ก็แล้วกันนะครับ ในความคิดเห็นของผมนะครับ การทำโฆษณาแบบ In-Stream เนี่ยสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้มากที่สุดครับ เมื่อเทียบกับการทำโฆษณาออนไลน์ในรูปแบบอื่นๆ และยังสามารถสร้างแบรนด์ awareness ได้ดีที่สุดด้วย เพราะว่าการทำโฆษณาแบบ In-Stream นี้เป็นการทำโฆษณาโดยใช้วิดีโอครับ การทำโฆษณาโดยใช้วิดีโอเนี่ยคุณสามารถที่จะสื่อสารอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าของบริการของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และนอกจากนี้คุณยังสามารถใส่ข้อความใส่ภาพ ใส่เสียง ดนตรีเพื่อสร้างความรู้สึกอารมณ์ให้กับผู้ชมครับ ซึ่งสามารถสร้าง value added ให้กับสินค้าบริการของคุณในมุมต่างๆ ที่คุณต้องการได้ด้วยครับ และนอกจากนี้การทำโฆษณาแบบ In-Stream เนี่ยจะไปแสดงบนทั้งคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปบนโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเรียกได้ว่าคุณสามารถที่จะสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายคุณได้ทุกช่องทางเลยครับ การทำโฆษณาแบบ In-Stream ก็คือการนำวิดีโอโฆษณาของคุณไปแสดงแทรกบนวิดีโอ YouTube ตัวอื่นๆครับ In-Stream ก็คือกระแสน้ำที่ไหลเข้าไป ก็เหมือนกับว่าคุณนำวิดีโอโฆษณาคุณไหลเข้าไปสู่วิดีโอ YouTube ตัวอื่นนั่นเอง โดยที่เมื่อผู้ชม YouTube คลิกที่จะดู YouTube นะครับ โฆษณาของคุณก็จะแสดงขึ้นมาก่อน หลังจากที่วิดีโอโฆษณาคุณรันไปได้ประมาณ 5 วินาที ก็จะมีปุ่ม Skip Ad แสดงขึ้นมา ซึ่งผู้ชม YouTube สามารถเลือกได้นะครับ ที่จะรับชมวิดีโอโฆษณาคุณต่อเนื่องไป หรือจะกดปุ่ม Skip Ad เพื่อจะข้ามโฆษณาคุณไปดูวิดีโอ YouTube ที่เขาต้องการครับ โดยที่การทำโฆษณาแบบ In-Stream เนี่ยความยาวของวิดีโอโฆษณาไม่จำกัดนะครับ เหมือนวิดีโอ YouTube ปกติทั่วไป เพียงแต่ว่าคุณจำเป็นต้องอัปโหลดวิดีโอโฆษณาคุณขึ้น YouTube เท่านั้นเองครับ การทำโฆษณาแบบ In-Stream เนี่ยนะครับ คุณยังได้ของแถมอีก 2 ตัวจาก YouTube นะครับ ตัวแรกเรียกว่า Companion Banner ก็คือแบนเนอร์โฆษณาที่จะแสดงด้านบนขวาของหน้า Watch Page นะครับ แสดงคู่กับภาพวิดีโอ In-Stream ของคุณนั่นเอง โดยที่คุณสามารถที่จะเลือกที่จะอัปโหลดภาพแบนเนอร์ของคุณด้วยตัวของเองก็ได้ หรือจะปล่อยให้ YouTube เป็นคนสร้างภาพแบนเนอร์ให้คุณก็ได้นะครับ ในคำแนะนำของผมนะครับ คุณควรจะเลือกให้ YouTube เป็นคนสร้างภาพแบนเนอร์ให้คุณ เพราะวิธีที่ YouTube จะทำ YouTube จะไปนำภาพช็อตต่างๆ ในวิดีโอของคุณสร้างออกมาเป็นแบนเนอร์ครับ ผลที่ได้ก็คือคุณจะได้แบนเนอร์ที่มีลักษณะเป็นธีมสอดคล้องกับวิดีโอ In-Stream ของคุณนั่นเอง และตัวที่ 2 ที่เป็นของแถมนะครับ เรียกว่า Call to Action Overlay ตัวนี้ก็คือลิงก์พิเศษที่จะแสดงอยู่บนหน้าวิดีโอ YouTube เลยครับ โดยเจ้าลิงก์ตัวนี้สามารถที่จะลิงก์ออกไปที่เว็บไซต์ภายนอกได้ครับ คุณสามารถที่จะ set up ได้ว่าเมื่อคลิกไปที่ลิงก์ตัวนี้ให้ออกไปที่ Facebook ของคุณ หรือเมื่อคลิกลิงก์ตัวนี้ให้ออกไปที่เว็บไซต์ธุรกิจของคุณ ความน่าสนใจของการทำโฆษณาแบบ In-Stream ก็คือทุกๆ ธุรกิจสามารถที่จะลงโฆษณาแบบนี้ได้นะครับ เพราะคุณสามารถที่จะเลือกงบโฆษณาที่คุณต้องการได้ ความหมายก็คือ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ คุณมีเงินแค่100-200 บาทต่อวัน คุณก็ลงโฆษณาแบบ In-Stream ได้ครับ หลายๆ คนอาจจะมีความสงสัยว่ามันจะ work หรือเปล่า เพราะมันมีปุ่ม skip ads แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเราก็กดปุ่ม skip ad เพราะเราไม่ต้องการดูโฆษณา งั้นผมจะให้ข้อมูลคุณเพิ่มเติมนะครับ ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีคิดค่าโฆษณาของ In-Stream ครับ คุณจะเสียค่าโฆษณาก็ต่อเมื่อมีผู้ชมวิดีโอของคุณเป็นเวลาอย่างน้อย 30 วินาทีครับ ถ้าวิดีโอโฆษณาคุณยาวเกิน 30 วินะฮะ แต่ถ้าวิดีโอโฆษณาคุณสั้นกว่า 30 วินาที คุณจะเสียค่าโฆษณาก็ต่อเมื่อคนดูวิดีโอของคุณจนจบครับ ซึ่งหมายความว่าคนที่กดปุ่ม skip ad ทันทีเนี่ยคุณไม่ต้องเสียค่าโฆษณานะครับ ในทางกลับกันถ้าคุณมีแท็กติกในการทำ video marketing เนี่ยคุณสามารถใช้ช่วง 5-10 วินาทีแรกของโฆษณาของคุณเนี่ยในการสร้าง brand awareness ในกลุ่มคนที่จะกดปุ่ม skip ad ของคุณ ซึ่งคุณได้สร้าง brand awareness โดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ และความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าของแถม 2 ตัวที่ผมเล่าให้คุณฟังนะครับ คือ Companion Banner กับ Call to Action Overlay ถ้ามีคนคลิกที่เจ้าของแถม 2 ตัวนี้นะฮะ คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ ฟรีจาก YouTube ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในการทำโฆษณาบน YouTube นะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะเลือกสิ่งที่ผมเรียกว่า demographics หรือคุณลักษณะของกลุ่มคนที่จะเห็นวิดีโอโฆษณาของคุณ คุณสามารถที่จะเลือกเพศ เลือกช่วงอายุ เลือกพื้นที่ที่กลุ่มคนเหล่านั้นอาศัยอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรุงเทพปริมณฑลหรือทุกจังหวัดในประเทศไทย เลือกหัวข้อของ YouTube ที่คุณจะเอาวิดีโอไปแทรกได้นะครับ หัวข้อหรือเนื้อหาของ YouTube ก็เป็นหัวข้อใหญ่ๆนะครับ เช่น YouTube ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับธุรกิจ YouTube ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับบันเทิง กีฬาข่าว หรือความสวยความงามเป็นต้น และอีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถเลือกได้และเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เรียกว่า Affinity Category คุณสามารถที่จะทำโฆษณาโฟกัสไปที่กลุ่มคนที่มีความสนใจต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณสามารถที่จะทำโฆษณาโฟกัสไปที่กลุ่มคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับมือถือ มีความสนใจเกี่ยวกับกีฬา สนใจเกี่ยวกับข่าว เกี่ยวกับบันเทิง เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเป็นต้นนะครับ และนอกจากนี้การทำโฆษณาแบบ YouTube คุณสามารถใช้ Remarketing ได้นะครับ โดยปกติแล้ว Remarketing ก็คือการทำโฆษณาที่โฟกัสไปที่กลุ่มคนที่เคยเข้าเว็บไซต์ธุรกิจของคุณ แต่ใน YouTube คุณทำได้มากกว่านั้นครับ คุณสามารถจะทำโฆษณาโฟกัสไปที่กลุ่มคนที่เคยดูวิดีโอ YouTube ตัวอื่นๆของคุณ กลุ่มคนที่เคยกดไลค์วิดีโอ YouTube ตัวอื่นของคุณ หรือแม้กระทั่งกลุ่มคนที่เคยกด dislike วิดีโอ YouTube ตัวอื่นๆของคุณ ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถใช้การตลาดออนไลน์ที่เหมาะสมกับกลุ่มคนที่แตกต่างกันได้ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมวิดีโอของเรามาจนถึงตอนนี้ครับหวังว่าคุณคงเห็นภาพการทำโฆษณาแบบ In-Stream มากขึ้นนะครับ และหวังว่าคุณคงจะรู้ว่าตัวนี้เหมาะสมสำหรับธุรกิจของคุณหรือไม่ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe channel ของเราได้นะครับ เพื่อที่จะรับชมวิดีโอของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามจะอยู่ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้นะครับ ถ้าคุณดูผ่าน YouTube แต่ถ้าคุณดูบน Facebook เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ subscribe ไว้ด้านข้างๆครับ สำหรับวิดีโอตัวต่อไปเราจะคุยกันเกี่ยวกับการทำโฆษณาบน Facebook ครับ เพราะมีหลายๆ คนได้อีเมลสอบถามเข้ามา สำหรับวันนี้ขอให้คุณมีความสุขในการทำงานครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.com สวัสดีครับ